สวัสดีครับพวกผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมแล้วก็ 18 นาฬิกาทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับใครสนใจจะอยู่ห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้เดี๋ยว อีกประมาณไม่เกิน 2 เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรับสมัครคอร์สเต็มนะครับคอร์สเต็มของ ห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับคอร์สนี้เป็นคอร์สที่แบบจัดหนักจัดเต็มเรียนทุกรูปแบบนะครับจะมากกว่าคอร์ส ความรู้ทั่วไปความรู้พื้นฐานนะครับอันนี้จะเป็นแบบ สอนให้เป็นนักพยากรณ์แบบครูเอกเลยนะครับยังไงรอติดตามนะครับไม่เกินอีก2เดือนไม่เกินประมาณเดือนสิงหานะครับจะได้เรียนกัน ว่าตอนนี้เตรียมเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับ วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจอีกเลขหนึ่งซึ่งเป็นเลขกลุ่มที่ใช้จริงนะครับเชื่อว่าเป็นผู้ใช้จริงแล้วขอเข้ามานั่นคือ4278นะครับ4278หรืออาจจะเป็นมุมนี้ก็ได้ว่า อันนี้ผมจำไม่ได้นะเพราะขอมานานแล้วก็คือมุมที่บอกว่า เลขคู่มิตรมาอยู่กันสลับหน้าหลังอะไรพวกนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามาเรียนรู้ทำความเข้าใจในการถอดรหัสเลขจริงเนี่ยคือมันจะอ่านตามลำดับแหละจริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากแต่เนื่องจากว่าเราพื้นฐานเราเรียนมาจากเลขคู่เนาะนอกจากจะเป็นคู่มิตร4 2 2 4แล้วก็7 8 8 7แล้วมันจะมีอีกคู่หนึ่งที่มันอยู่ตรงกลางคือ27ซึ่งตรงเนี้ย บางคนเขาก็ไม่เข้าใจไงบางคนเขาไม่เข้าใจอยากจะให้อธิบายว่าอันนี้มันนับหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่เลขติดกันเลขชนกันเลขอะไรมันเป็นการอ่านสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็จะมีในเบอร์ก็คือ2772แต่สำหรับครูเองนะถามว่ามันเลวร้ายอะไรยังไง ถ้าอ่านเป็นรหัสตามตำแหน่งเลข4ตัวเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าอ่านเฉพาะเลขคู่เนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนะครับก็น่าจะหนักเหมือนกันอ่ะยังไงเดี๋ยวก็ลองย้อนกลับไปดูเลขคู่ก็จะมี3คู่นะ4 2 2 7 7 8ใครเขาอยากเข้าใจ3คู่นี้กลับไปดูย้อนหลังที่ช่องนะครับหรือใครอยากจะชมกลุ่มที่มาจาก เลข3ตัวที่มาจากเลข4ตัวนี้ก็จะมีกลุ่ม4 2 7 7 2 4แล้วก็2 7 8 8 7 2นะครับ ทั้งคู่ก็จะอธิบายภาพรวมๆไว้สามารถกลับไปดูขยายความได้นะจากเลขกลุ่ม3ตัวนะครับก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงทั้ง2คู่เลย <laughs> นะทั้ง2กลุ่มนะครับสำหรับเลข3ตัวแต่ถ้าเป็น4ตัวอันเนี้ยสำหรับผมใช้ในการทำนายคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมอ่านตามตำแหน่งผมไม่ได้อ่านเลขคู่นะครับไล่มา ก็ ชอบทีเดียวในลักษณะของการทำงานในลักษณะของการแสดงออกนะครับก็คือ ที่ตั้งชื่อว่าเข้าถึงด้วยจริงจังก็เพราะว่า มองว่าวิธีคิดของคนเล็กเนี่ยค่อนข้างจะ เข้าถึงคนได้เก่งนะครับเดี๋ยวมารับฟังกันนะครับ4278นะครับเข้าถึงด้วยจริงจังนะครับก็ขอพูดสีสุดท้ายก่อนแล้วกันนะครับขอพูดสีสุดท้ายกันลงท้ายเลข8ครับลงท้ายเลข8จริงๆ ใน ช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายสำนักก็ไม่ค่อยชอบนะเลข8เพราะว่าเลข8เนี่ยจุดด้อยของเขาอยู่ที่เป็นคนที่ใจใหญ่ใจกว้างนะห้ามปรามยากเหมือนแบบเหมือนเป็นพี่ใหญ่อะอยากจะทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย ก็ใจใหญ่แล้วแบบเวลาจะใช้จ่ายใช้อะไรส่วนใหญ่แล้วเขาจะ ไปมองว่าจุดด้อยเขาคือเรื่องของการเงินการใช้จ่ายที่มือเติบอะไรพวกเนี้ยพวกอารมณ์เบี่ยงอะไรพวกเนี้ย ก็จริงๆก็ถามว่ามีไหมก็มีอยู่ในส่วนนั้นเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างอยากทำอะไรก็ทำ แต่มองในมุมกลับนะในมุมดีก็คุณเป็นคนที่อยากทำอะไรก็ทำไง คุณได้ จะถามว่าตามใจตัวเอง ใครใครก็ทำตามใจตัวเองทั้งนั้นถ้ามองอีกมุมนึงนะใครใครก็ทำตามใจตัวเองทั้งนั้นอ่ะ นึกภาพใช่ไหมอยากจะทำอะไรก็ทำเป็นคน ถ้าพูดถึงในมุมบวกนะเขาเป็นคนสนุกสนานเฮฮา เป็นคนก็ใจฉันเป็นของฉันตัวฉันเป็นของฉันอะไรเงี้ยทำอะไรฉันก็ทำอะไรเงี้ย ผมมองว่าถ้าคุมตัวเองได้นะถ้าคุมตัวเองได้หมายถึงว่าอยากทำอะไรก็ทำจริงแต่สิ่งที่คุณทำหรือตัดสินใจนั้นเป็นสิ่งที่ มีความดีงาม มีความมีศีลธรรมใส่ศีลธรรมเข้าไปปุ๊บเนี่ยการตัดสินใจของคุณถึงจะดูใจใหญ่ใจกว้างเผื่อแผ่อะไรพวกเนี้ย มันก็ดี นึกออกใช่ไหม เพราะเลข8เป็นคนที่ชอบสร้างโอกาสเขาจะไม่ปิดกั้นอะไรเลย พอมันสร้างโอกาสปุ๊บสิ่งที่คุณจะกระจายความ connection เชื่อมโยงอะไรต่างๆมันก็ง่ายเป็นคนที่สร้างโอกาสได้ดีผมว่าเป็นเลข8เนี่ยดีกับไอ เขาเรียกว่าอะไร อย่าง39เนี่ยมันต้องเป็นคนที่แบบสร้างโอกาสหลายๆทางอะไรพวกเนี้ยมันต้องเป็นเลขคู่ไงถึงจะสร้างโอกาสได้กับเลข8นี่เลขเดียวนะ สร้างโอกาสได้จากตัวเองเลยว่าจะต้องยังไงไปยังไงสร้างสรรค์แบบไหนมีเขาเรียกว่ามี passion แบบทุก คือไม่มีการขาดกำลังใจอะ ทำอย่างเดียวอะไปเรื่อยๆนะครับรู้ถ้ายิ่งรู้ว่าตัวเองจะต้องทำยังไงไปแบบไหนเลข8ก็ถือว่าโอเคถ้าคุมได้ก็จบ นะครับ คุมได้ก็จบตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข7ถ้าอยากจะทำอะไรคนเนี้ยจริงจัง <laughs> ที่ผมตั้งว่าจริงจังเนี่ยก็เนี่ยมันจริงจังอยากท้ายนี่แหละ คือถ้าอยากทำอยากอะไรเนี่ยไม่ใช่แค่คืออาจจะไม่ใช่ชอบแต่แรกหรือว่าไม่ได้อยากแต่แรกแต่เมื่อไหร่ที่ รับโอกาสนั้นมาแล้วเขาจะจริงจังกับทุกโอกาสหรือจริงจังกับทุกการตัดสินใจที่เขาตัดสินใจไปแล้วจะไม่ได้ทำเล่นนะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปขอร้องหรือว่าเราสมมุติว่าเราไปเจอคน7 8ท้ายนั้นเราแบบเราสนิทชิดเชื้อกันก็พี่มีเรื่องมีนำเรื่องไปเสนอถ้าเกิดว่าเขาเอาด้วยเนี่ย คุณถอยออกมาจากเขาไม่ได้นะเพราะเขาจะโฟกัสทันทีว่าโอเค ชอบแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมาทำด้วยกันเมื่อไหร่ที่เขาบอกทำด้วยกันเนี่ยแล้วโหคุณไม่ได้หลุดหรอก เขาลากคุณไปแน่ๆเขาเอาจริงจังมากยิ่งคุณ คือคน78อาจจะเป็นเราจะอาจจะมองว่าของตายของอะไรก็ได้ถ้าเกิดว่า เราสนิทชิดเชื้อเขาอะลูกพี่ใหญ่เขาเอาด้วยอยู่แล้วพอเขาเอาปุ๊บยาว แต่ คุณจะทิ้งเขาไม่ได้นะเขาก็เล่นหนักเหมือนกันนะถ้าเกิดว่า คือคุณเป็นคนชวนเขาอะแล้วคุณจะไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ78เนี่ยเขาจริงจังมาก แต่ถ้าพูดถึงตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ถ้าโฟกัสเรื่องไหนจะทำอะไรอยากทำอะไรหรือตัวเราอยากทำอะไรเนี่ย แน่นอนว่าเรื่องนั้นมันต้องเกิด ต้องศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนโดยดีรอบอะไรที่แบบ รอบด้านเลย <coughs> อะไรที่จะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำนะ อันเนี้ย ถือว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจสูงมากนะครับตำแหน่งต่อมาการถ่ายทอดแต่คนเนี้ย278มันเหมือนจะขัดกันในที ถึงเขาจะจริงจังนะแต่เวลาที่พอมันมี2ในการถ่ายทอดหรือวิธีการที่นำเสนอ เขาจะเป็นคนค่อนข้างค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนอื่นไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบาย แต่ข้อเด่นในด้อยนะก็คือ นั่นแหละยิ่งทำให้รู้สึกว่าไอ้คนเนี้ย มันจะกัดไม่ปล่อย มันจะทำอยู่มันจะแบบค่อยๆคืบคลานไอ้ความคิด big project มันจะค่อยๆคืบคลานได้ทำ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 ยังไงก็จะไม่หยุดแล้วจะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ จะคงทนถาวรในหัวคิดถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นยังไม่สำเร็จยังไงก็จะไม่ล้มเลิก278เนี่ย ดูอาจจะดูเหนื่อยนะในความคิดก็แน่นอนอ่ะก็มันอยากจะให้เกิดไม่ต้องรีบก็ได้แต่ไม่เคยทิ้งอ่ะ278เนี่ยไม่ต้องรีบก็ได้แต่ไม่เคยทิ้ง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ตำแหน่งการทำงานเป็นเลข4ถ้าเขาอยากให้มันสำเร็จเขาก็จะมักสร้าง contact จากสิ่งที่เขาค่อยๆไปเนี่ย ไปถึงตรงไหนก็ไป contact ตรงนั้นไปถึงตรงไหนก็ไป contact ตรงนั้นว่าอาจจะต้องอย่างนี้เรื่องทำ เขาเป็นคนที่โปรเจกต์ใหญ่ระยะยาวทำได้ดีแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะเลขเนี้ยค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรถ้าอยู่ท้ายนะเป็นคนที่แบบไม่ยอมทิ้งความฝันนะแล้วก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะทำอะไรแล้วเขาจะเข้าถึงสิ่งที่อยากทำไปตลอดกาลนะจะบอกว่าอย่างนี้ก็ได้4278ทั้งอันนี้พอมาพูดถึงเรื่องทั่วไปนะทั้งเรื่องปกติเรื่องทั่วไปถ้าเมื่อไหร่ที่คน4278ฝังใจหรือ จะทำอะไรหรือว่าจะตัดสินใจเรื่องไหนกับใครเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่เกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาจะจำแบบนั้นไปตลอด ดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดีแล้วจะจำแบบนั้นไปเรื่อยๆ คล้ายกับเลข7เดียวๆแต่นี่คือเป็นการเชื่อมโยงความรู้สึกนั้นยาวๆยาวๆยาวๆไปเรื่อยๆ คือคนนี้ถ้าเป็นคนดีดีมากเลยรับผิดชอบสูงนะครับรับผิดชอบสูงดูแลทุกอย่างดูแลทุกคนทั่วถึงทั้งหมด นะดูแลได้อย่างดีเลย ความรับผิดชอบทุกอย่างอ่ะฉันรับเองไม่เป็นไรใครจะว่าอะไรมาเดี๋ยวดูแลให้แต่ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปศัตรูคนเลขนี้นะอันนี้ต้องระวังตัว เขาไม่มีทางปล่อยเขาจะค่อยๆคืบคลาน เขาจะไม่ทิ้งเขาจะแบบ ฝังใจกับคุณนะ เลขที่ผมรู้สึกนะ ในกลุ่มเลขคู่มิตรส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าฝังใจกับเรื่องไหนนะไม่ว่าจะเป็น15 24 36 78จะจริงจังมาก24นี้เป็นจุดเด่น เลขคู่มิตรในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ถ้าสัมพันธ์ไม่ดี ก็โอเคไม่เป็นไร แต่จำนะ24นี่จำนะ78นี่หนักเลยอันนี้ไม่ต้องสืบ78นี่หนักเลย คือพวกเนี้ยถ้าเกิดด้านความสัมพันธ์ไปเชิงลบเขาจำนะเขาไม่ทิ้งนะ24อาจจะมีอภัยแต่ไม่เคยนั่นนะ <laughs> อภัยแต่ฝังเลยว่าเนี่ยทำไม่ดีกับฉันแต่อาจจะไม่ได้โต้ตอบแต่78เนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำไม่ดีด้วยเนี่ยอาจจะมีโต้ตอบ นึกออกไหมแล้วมันนี่มันกลุ่มเดียวกันก็มีทั้งโต้ตอบไม่โต้ตอบนะ เพราะนั้นก็มีทั้งจุดเด่นจุดด้อยถ้าเรื่องงานผมชอบ ถ้าเรื่องความรู้สึกอะไรต่างๆถ้าคนดีกับเขาเขาจะดีด้วยมากแต่ถ้าคนไม่ดีกับเขาเขาจะฝังใจเลย เขาจะ แค้นฝังหุ่นนะ ประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือส่วนท้ายลองพิจารณาดูว่าชอบไหมนะครับ ส่วนด้านหน้าบุคลิกภายนอกจะดูนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแต่งตัวนี่เนียบ เลย แต่เมื่อไหร่ที่ได้รู้จักมักคุ้นรู้จักมักจีกันเนี่ยเขาจะเป็นคนค่อนข้างดุ ข้างนอกอาจจะไม่ค่อยพูดอะแต่พอรู้จักกันปุ๊บเนี่ยสมมติว่าเราเป็นลูกน้องเขาเขาเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ย ข้างหน้าเขาอาจจะหน้าเขาอาจจะยิ้มยิ้มแต่งตัวดีๆวางตัวดีๆแต่พอคุยปุ๊บดุ <laughs> เล่นไม่ได้ <laughs> คุยเล่นเนี่ยไม่มีจริงจังตลอดนะครับเสียงดังด้วย แต่ถ้าไม่รู้จักกันเนี่ยเขาจะเงียบๆเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะวางตัวดี เงียบๆก็คือถ้าไม่รู้จักมักจีเลยเงียบๆดูข้างนอกเนี่ยคือคนปกติเลย ดูดีด้วยซ้ำแต่เมื่อไหร่ที่ได้คุยโอ้นะครับดุขึ้นมาเลยจริงจังขึ้นมาทุกเรื่องนะครับเป็นคนที่ เขาเรียกว่า อ่อนนอกแข็งในแล้วกันบุคลิกอะ <laughs> นะครับประมาณนั้น นะอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับส่วนเรื่องเสริมเรื่องต่อไปนะครับเรื่องการเงินแล้วกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาโฟกัสว่าจะต้องหาเงินได้เท่าไหร่เขาหาได้เท่านั้นแล้วแถมพัฒนาการหานั้นไปได้เรื่อยๆถ้าเรื่องหาเต็ม10ผมให้ 10อ่ะผมชอบ กลุ่มเนี้ยพัฒนาการหาไปได้เรื่อยๆแต่คราวนี้ด้านด้อยคือต้องระมัดระวังการใช้จ่ายความรับผิดชอบสูง คือเรื่องอะไรก็จะดึงเข้ามาว่าจะต้องดูแลเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นแบบ ดูแลอยู่ตลอดหัวก็จะคิดตลอดเรื่องการเงินว่าจะต้องยังไงแล้วคราวนี้มันจะเครียดเรื่องการเงินบริหารจัดการกลางๆนะกลางๆพอถ้าเกิดมีเขาก็ต้องจ่ายออกมีก็ต้องจ่ายออกแล้วเป็นคนที่แบบจริงจังมากถ้าเกิดคือมีคนพอมี27ในนี้ในกลุ่มเนี้ยจะมีความรู้สึกว่า ถึงจะหามาได้มากเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่โอเคกับมันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นมันจะมีความเครียดแต่ถามว่าจัดการได้ดีไหมระดับหนึ่ง เต็ม10ให้8แต่ต้องให้ระวังว่าถ้าเกิดจะต้องไปลงทุนไปอะไรถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันต้องเสี่ยงต้องไปอะไรได้เขาก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระวังเพราะมันมี78 78มันเลขนักลงทุนอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องระวัง นะครับ ภาพนี้โดยรวมกลางๆผมให้เต็ม10ผมให้สัก 7.5 ต้องระวังเป็นอย่างมากในการลงทุนนะ ลงทุนมันอาจจะแบบต้องเครียดต้องอะไรต้องกดดันเรื่องการเงินหน่อยๆเพราะนั้นก็ระวังนิดนึงแต่ถ้าถามว่าถ้าคุมได้นะว่าไม่กดดันไม่อะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลได้อย่างดีเนี่ยผมว่า โอกาสที่จะพัฒนาการเงินไปสู่การมีรายได้สูงๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่จะเครียดหน่อยนะเครียดหน่อยเรื่องของการเงินอ่ะโอเคนี่คือเรื่องของการเงินส่วนสุดท้ายเรื่องของความรักครับอย่างที่ผมบอกต้นๆเป็นคนที่แบบว่า ถ้าดีก็คือดี ถ้าดีนี่เต็มที่สายเปย์เลยดูแลทุกคนในอานัตหรือว่าดูแลแฟนดูแลอะไรเนี่ยเป็นอย่างดี แต่เมื่อไหร่ที่ ไม่ถูกใจไม่ถูกต้องคอนแทคกันไม่รู้เรื่องอะไรคุยกันไม่รู้เรื่อง คือถึงแม้จะเริ่มมายังไงดีก็ตามแต่เมื่อไหร่ที่มีการผิดใจกัน หรือทะเลาะเบาะแว้งอะไรเนี่ยค่อนข้างเป็นคนจริงจัง จริงจังว่าเรื่องนั้นใช่หรือไม่ใช่อะไรเงี้ยถ้าเขารู้สึกไม่ดีกับคนรักหรืออะไรสักอย่างเนี่ย คือเมื่อไหร่ที่มันมีเหตุที่ต้องเลิกกันเนี่ย เขาจะฝังใจเหมือนกัน แบบไม่เอาเรื่องนี้ไม่ทำแล้ว คือเป็นคนที่ถึงแม้จะเปิดเผยว่าเวลาคบกันก็เปิดกันเต็มที่แต่พอเมื่อไหร่ที่มีเหตุผิดใจกันโดยที่ เขาโดนทำร้ายอะไรเงี้ยเขาจะฝังใจมากแล้วก็จะแบบจะไม่รับอีกเลย คือเปิดก็เปิดหมดอะนะรับก็รับหมดก็ดีมากแต่ถ้า ไม่รับหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการแบบผิดใจกันอะไร เขาจะแบบ ไม่เอาเลย นะครับอันนี้ก็พิจารณาดูจริงจังมากนะเรื่องความรักคนเล็กเนี่ยเพราะเขาให้ก็ให้หมดไงแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณโดนไม่อะไรมาก หรือคุณแบบ ทะเลาะอะไรกันมาอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดมันเกิน limit ไปแล้วหรือมันมีจุดแตกหักไปแล้วจะไม่ย้อนกลับ return ไม่แทบจะไม่มีทางเลยเพราะนั้นความรักก็ค่อนข้างจะจริงจัง นะต้อง พิจารณาเอาแล้วกันว่าชอบหรือเปล่า <laughs> นะครับอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นขอให้ กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ